เต๋าทีวีพูลประกาศ เจ้าพ่อนางงามเตรียมฟ้องมหาศาลสถานีดัง 100 ล้านบาท ต้องบอกเลยว่าเป็นดราม่าต่อเนื่องเมื่อล่าสุดน้ำมิสแกรนด์ฝากข้อความถึงเสี่ยตาปัญญาหลังณวัฒน์ติดโควิดเพราะโดนหลอกไปทำงานในเวิร์กพอยต์ล่าสุดเต๋าทีวีพูลจึงออกมาประกาศว่าเจ้าพ่อเวทีนางงามเตรียมฟ้องสถานีดัง 100 ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการบันเทิงเมื่อพิธีกรรายการโทรทัศน์และผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ รวมถึงการเป็นประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดระดับนานาชาติมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกมาประกาศผ่านเฟซบุ๊กว่าติดเชื้อโควิด -19 จากตลกชื่อดังอย่างโก๊ะตี๋ อารามบอย ซึ่งตอนนี้ตนเองติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าก่อนที่จะเกิดดราม่าณวัฒน์ออกมาร้องไห้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยมีการกล่าวอ้างว่าคุณหมอไล่ออกจากโรงพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมงและมีเรื่องกับเจ้าสัวซีพีเรื่องประเด็นเงินขอรับบริจาค 100 ล้านบาท และจากประเด็นดราม่าต่างๆที่ยังไม่คลี่คลายล่าสุดก็ร้อนระอุโซเชียลอีกครั้งเมื่อน้ำมิสแกรนด์ไทยแลนด์รุ่นน้องคนสนิทณวัฒน์ฝากข้อความถึงเสี่ยตาปัญญาหลังณวัฒน์ติดโควิดเพราะโดนหลอกไปทำงานในเวิร์กพอยต์โดยเมื่อคืนนี้น้ำพัชรพรก็ได้ออกมาไลฟ์สดอย่างดุเดือดโดยย้อนถึงเหตุการณ์ที่ณวัฒน์ติดเชื้อใหม่ๆโดยมีช่วงหนึ่งได้กล่าวว่าอย่าให้กูแฉบ้างอีตุ๊กแกมึงออนไลน์หาพี่ณวัฒน์ให้มาทำงานทั้งๆที่มึงรู้จะให้กูพูดไหมว่าในเครือมึงอ่ะติดโควิดกันมาเป็นเดือนแล้วในนั้นน่ะติดกัน40กว่าคนรายจะพูดไหมติด40กว่าคนมึงก็ไม่บอกงามหน้าไหมล่ะแล้วมึงยังจะทักแชทมาหาพี่ณวัฒน์ให้ไปทำงานอีกมึงหลอกให้เขาไปทำไมสบคเขาเลยจัดให้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่แล้วคนชื่อดาว ก็มีแชทหลุดออกมา ขอแบนพี่ณวัฒน์แบนมันเลยแล้วยังบอกอีกว่าไม่ต้องมาเหยียบที่นี่ขอถามว่ามึงเป็นใครอ่ะพูดถึงพี่ณวัฒน์แบบนี้เขาเป็นลูกค้าตลาดหลักทรัพย์นะ เรื่องนี้หนูขอกราบเรียนนะคะในฐานะที่หนูเป็นเด็กหนูชื่อน้ำพัชรพรหนูฝากคำถามถึงคุณปัญญาหนูขอเรียกนะปัญญาดีกว่าหนูคิดว่าการกระทำในครั้งนี้น้าปัญญาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเพราะมันเป็นการกระทำของพนักงานกลุ่มลับๆเหี้ยๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับน้าปัญญาหนูก็อยากจะขอนิดนึงค่ะขอให้น้าปัญญาติดต่อหาหนูก็ได้หนูไม่อยากให้เรื่องเลวร้ายไปมากกว่านี้หนูไม่อยากให้พนักงานในบริษัทของน้าไปทำให้ลูกค้าได้รับความเสียหายน้าปัญญานิรันดร์กูลถ้าไม่อยากให้บริษัทเสียหายโทรผ่าน Facebook วิดีโอคอลก็ได้หนูคิดว่าวงการบันเทิงมันไม่ได้ยากหรอกค่ะติดต่อหนูมามันไม่ได้ยาก แต่หนูคิดว่าถ้าไม่มีการติดต่อกลับมานั่นแปลว่าคุณรู้เรื่องทั้งหมดนี้แล้วหนูกลับเรียนนะคะเท่านี้พอ และล่าสุดนั้นทางด้านเต๋าทีวีพูก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่าเจ้าพ่อเวทีนางงามเตรียมฟ้องมหาศาลสถานีดัง100ล้านบาทโดยทางด้านเต๋าก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าได้ข่าวว่าฟ้องเรียงคนเจ้าพ่อนางงามเตรียมฟ้องสถานีดัง100ล้านบาทถามว่าจะมีจ่ายไหม ซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย อาทิเช่น สตูดิโอเวิร์กพอยต์คนติดโควิดเยอะมาก แต่ปิดข่าวเงียบกริบมาก มาเล่นข่าวณวัฒน์เพราะข่าวนวัฒน์มันขายดีกว่า และข่าวพิมพ์มา เราจะใช้สมองพิมพ์มา